สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องของคุณมุกพาเที่ยวพาทัวร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ที่ 19 มีนาคม 2566 นะครับผมกลับมาในมุมมองก่อนเกม คุยกันก่อนเกมนะครับ สุดสัปดาห์นี้นะครับมีฟุตบอลอยู่ 2 คู่นะครับที่เราเลือกมา คุยกันก่อนเกมนะครับ ก็จะมีฟุตบอล FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับอาร์เซนอล ทีมจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก อยู่ในขณะนี้นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนะครับที่เพิ่งปลดกุนซืออย่างปาทริกเวียร่าออกไปนะครับ เพราะว่าทำทีมไม่ชนะติดต่อกันมาหลายเกมนะครับผม วันนี้เราไปดูความพร้อมของคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ ฟูแล่มนะครับเป็นฟุตบอล FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับผมความพร้อมนะครับของคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ในวันอาทิตย์นี้นะครับผม แน่นอนอยู่แล้วว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังเป็นทีมเดียวนะครับในยุโรปนะครับที่ได้ลุ้นถึง 3 แชมป์นะครับแชมป์แรกก็ที่รู้กันไปแล้วก็เป็นคาราบาวครับ แชมป์ที่ 2 ก็ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับที่เพิ่งเอาชนะเรอัลเบติสไปนะครับ 1-0 จากการทำประตูของมาร์คัสแรชฟอร์ดเจ้าเดิมนะครับมาร์คัสแรชฟอร์ดเจ้าเดิม แล้วก็ ไม่รู้ว่าเรียกว่าโชคช่วยหรืออะไรนะครับในการจับฉลากนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับก็ยัง คนจับก็ยังทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปเจอกับทีมจากสเปนนะครับอย่างเซบีย่าอีกนะครับคิดดูนะครับเจอบาร์เซโลนาก็อัดบาร์เซโลนาชนะบาร์เซโลนาแล้วก็มาเจอเรเบติส ก็อัดเรเบติสคราวนี้มาเจอเซบีย่าแล้วจะรอดไหมล่ะครับชั่วโมงนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิ่งฮอตอยู่นะครับเรามาดูนะครับความพร้อมนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะเจอกับ เจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับ กุนซือเอริกเทนฮากนะครับชาวเนเธอร์แลนด์วันนี้จะไม่ได้ใช้งานนะครับ คาซิเมโร่นะครับซึ่งติดโทษแบนในนัดที่ว่าพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับที่ไปเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็ไป สกัดลูกนั้นนะครับโดนใบแดง โดนแบนไป 4 นัดนะครับแล้วก็จะไม่มีเจ้าหนุนกานาโชนะครับซึ่งในนัดนั้นก็เหมือนกันนะครับโดน ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เสียบนะครับก็ได้รับบาดเจ็บนะครับปิดเทอมยาวนะครับในเดือนมีนานี้นะครับก็ต้องกลับมาดูว่าจะลงสนามได้เมื่อไหร่นะครับส่วนผู้เล่นตำแหน่งอื่นๆนะครับก็พร้อมที่จะใช้งานอาจจะมีการล้านิดนึงนะครับเนื่องจากช่วงนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีโปรแกรมเตะค่อนข้างถี่นะครับ อาจจะเหนื่อยนิดนึง ถ้าเทียบกับผู้มาเยือนนะครับอย่างเช่นฟูแล่มนะครับเราก็ไปดูว่าวันนี้นะครับผู้เล่นตำแหน่งอื่นๆนะครับก็พร้อมที่จะลงสนามนะครับผู้เล่นที่คาดจะลงสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ก็จะมี ประตูนะครับก็เป็นเจ้าเดิมนะครับเดวิด เดเคอานะครับ super save นะครับถ้าใครได้ดูนัดที่ผ่านมานะครับเดวิด เดเคอาก็เซฟหลายลูกนะครับในนัดสำคัญที่เจอกับ เรอัลเบติสนะครับก็ไม่สามารถทำให้เรอัลเบติสนะครับเจาะประตูได้เลยนะครับเซฟสำคัญหลายๆลูกนะครับส่วน back four วันนี้ก็จะเป็นอารอนวานบิซาก้านะครับยืน แนวรับวันนี้นะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟก็จะเป็นลาเฟียวาลานนะครับยืนคู่กับลิซโดมาติเนสนะครับทางซ้ายก็จะเป็นลูกชอนะครับกองกลางวันนี้ก็จะไม่มีคาซิเมโร่น่าจะเป็นซามูเอลสวิสเซอร์ยืนคู่กับเฟสนะครับส่วนบรูโน่เฟอร์นันด์ก็จะเป็นกัปตันทีมนะครับเป็น playmaker คนสำคัญนะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวาง3ประสานแนวรุกนะครับอาจจะเป็นจอร์แดนซันโชนะครับส่วนแอนโทนีก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่า มีอาการไข้หวัดนะครับต้องดูความฟิต ก่อนที่จะลงสนามชั่วโมงสุดท้ายนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นจอร์แดนซันโชนะครับยืนคู่กับมาคาเลตฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้าก็จะวางไว้พี่เวาเวกฮอตนะครับเราก็ต้องมาดูกันว่า มาคาเลตฟอร์ดชั่วโมงนี้นะครับฮอตมากยิงไปแล้ว27ประตูนะครับของเจ้าตัวรวมทุกรายการนะครับถือว่าเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดฤดูกาลหนึ่งของเจ้าตัวก็ว่าได้นะครับช่วงนี้ยิงเป็นประหลอดแตกเลยนะครับเราก็ไปดูความพร้อมของผู้มาเยือนอย่างฟูแลมเจ้าสัวน้อยนะครับกุนซือมาโกซิวานะครับจะขาดผู้เล่นหลายๆตำแหน่งนะครับแต่ก็โชคดีนะครับที่มีนักเตะอย่างซูเอาเปาลินยานะครับที่ติดโทษแบนกลับมาในเกมนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีเซอร์ดิก ชัวเรสนะครับสภาพทีมค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์นะครับในการที่บุกมาเยือนแมนยูในนัดนี้แล้วก็ผลงานช่วงหลังของฟูแลมก็ไม่ค่อยดีนะครับนัดล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไป 3-0 นะครับดังนั้นเหมือนสู้อาร์เซนอลไม่ได้นะครับนะสามแนวรุก ของอาร์เซนอลก็ ยิงประตูได้กันหมดเลยนะครับผมก็มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของฟูแลมนะครับในค่ำคืนนี้กันนะครับประตูก็จะเป็นมาเล็กโคดัตนะครับเคนนี่เดเต้นะครับผมอิซาดิยอฟนะครับทิมลีดนะครับแอนโทนีโรเบอร์สันนะครับชูเอาบอลินยานะครับวิลเลียมอันเดสเปเรล่านะครับแล้วก็มาโนโซโลมอนนะครับหน้าเป้าก็จะเป็นมิโตวิชนะครับ มุมมองคู่นี้นะครับมองแล้ว เป็นฟุตบอลนัดเดียวนะครับถ้าเสมอนะครับใน 90 นาทีก็จะไม่มีการต่อเวลายิงโทษก็จะไปแข่งใหม่นะครับที่บ้านของฟูแลมแต่มองแล้วว่านัดนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า ดูแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลุ้นได้แค่อีก2ถ้วยนะครับเป็นถ้วยFA คัพแล้วก็ถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกส่วนพรีเมียร์ลีกเนี่ย น่าจะหมดลุ้นแล้วแหละเพราะว่า ฤดูกาลนี้น่าจะ ได้ลุ้นระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นนะครับส่วนแมนยูก็คงจะรักษาอันดับ top 4นะครับเพื่อที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลต่อไปนะครับ มองแล้วว่า นะครับ ผู้จัดการทีมอย่าง ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยครับน่าจะ เอริกเทนฮากเนี่ยครับน่าจะสั่งให้ลูกทีมนะครับเน้น เกมรุกนะครับแล้วก็พยายามทำประตูของทีมเยือนให้ได้นะครับน่าจะเปิดเกมรุกใส่ ผู้มาเยือนตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับส่วน ฟูแล่มผู้มาเยือนเจ้าสัวน้อยนะครับค่อนข้างที่สภาพทีมที่ไม่ค่อนข้างไม่สมบูรณ์นะครับฟอร์มช่วงหลังก็ drop ไปลงมากนะครับ drop ไปอย่างมากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ3นัดจาก5เกมที่ผ่านมามองแล้วว่า ผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มนะครับคงจะต้านทานแนวรุกอันจัดจ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในชั่วโมงนี้ไม่ไหวนะครับแนวรุกอย่างเช่นมาคาเลตฟอร์ดนะครับช่วงนี้ก็ฮอตนะครับยิงไปแล้ว27ประตูนะครับในรวมทุกรายการของเจ้าตัวนะครับคาดว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอาศัยจังหวะทีเด็ดทีขาดกว่านะครับเจาะแนวรับทะลุทะลวงเข้าไปทำประตูนะครับแล้วก็คาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะฟูแล่มไป ถามว่าง่ายไหมอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ก็สามารถเอาชนะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศรอบ4ทีมอันสุดท้ายรอบ4ทีมสุดท้ายของ FA ครับนะครับ ก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่าถ้าผ่านเข้ารอบไปแล้วจะเป็นการจับฉลากไปเจอกับใครนะครับก็ขออย่าให้ไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยเพราะว่าเมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ชนะเบอร์ลี่แบบถล่มทลายเลย 6-0 นะครับปีนี้ฮาลันด์ก็ยิงแบบกระจายเลย นะครับแล้วก็คาดว่าแมนยูน่าจะชนะแหละนะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับแล้วไปดูอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นการเปิด บ้านของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้วนะครับคริสตัลพาเลซนะครับผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนะครับ เพิ่งปลดกุนซืออย่างปาทริกเวียร่าออกไปนะครับที่ผลงานย่ำแย่มากนะครับบอร์ดบริหารก็ไม่สามารถที่จะให้คุมทีมต่อไปได้นะครับวันนี้ก็มาเยือนอันดับหนึ่งนะครับของตารางอย่างอาร์เซนอลช่วงนี้นี่ฮอตจริงๆนะครับ สภาพทีมของคริสตัลพาเลซนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเทียบกับ อาร์เซนอลเจ้าบ้านนะครับขณะนี้ยังต้องการนะครับกุนซืออย่างมิเคลอาร์เตต้านะครับคงต้องเน้นให้กับลูกทีมนะครับเปิดเกมรุกใส่ผู้มาเยือนอย่างแน่นอนหวังเพื่อที่ชนะ3แต้มเพื่อที่จะทำแต้มหนีอันดับ2อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปอีกเนื่องจากว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีโปรแกรมเตะในพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่งเตะซุปเปอร์เอฟเอคัพกับเบอร์ลี่ไปนะครับมองแล้วว่าแนวรุกสามประสานไม่ว่าจะเป็นทอสซาเอริกชาก้านะครับ ซาก้าแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับแนวรุกสามประสานชั่วโมงนี้ทั้ง3คนนี้ฟอร์มค่อนข้างจัดจ้านนะครับทำประตูเป็นว่าเล่นเลย คาดว่าแนวรับของผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนะครับอาจจะคงไม่ต้านทานนะครับแนวรุกของอาร์เซนอลไปได้คาดการแล้วอาร์เซนอลก็จะชนะ คริสตัลพาเลซไปในที่สุดนะครับแล้วก็เก็บ3แต้มล้ำค่าแล้วก็นำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกต่อไป นะครับก็ต้องมาดูว่าอาร์เซนอลนะครับจะรักษามาตรฐานนะครับและยืนระยะออกไปได้อีกไหมเพราะว่าบอลพรีเมียร์ลีกเหลืออีกประมาณ 11-12 นัดก็จะรูดม่านปิดฤดูกาลนี้ไปแล้วนะครับแต่ถ้าคาดกันแล้วว่าถ้าอาร์เซนอลยังคงฟอร์มร้อนแรงแบบนี้นะครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกก็คงหนีไม่ไกลหรอกครับเพราะว่าอาร์เซนอลก็ได้ลุ้นแค่ถ้วยเดียวเนื่องจากว่าบอลยูฟ่ายูโรปาลีกก็ เสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับในเวลา 1-1 นะครับแล้วก็ไปยิงลูกโทษนะครับแพ้ไป3-5นะครับก็ตกรอบไปนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ลุ้นรอบเดียวเหลือแค่ลุ้นแค่1ถ้วยเท่านั้นมิเกล อาร์เตต้าคงจะเน้นลูกทีมเป็นพิเศษแล้วก็นัดนี้ก็จะชนะคริสตัลพาเลซได้อย่าง ไม่ยากเย็นนักนะครับแล้วก็นำเป็นจ่าฝูงต่อไป นะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป ทุกคลิปในช่องของคุณมุกพาเที่ยวพาทัวร์นะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับในช่องของคุณมุกพาเที่ยวพาทัวร์นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกับ มุมมองก่อนเกมในคลิป EP ต่อไปนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ